เคยมีเพื่อนที่เป็นทนายความของผมคนหนึ่งเล่าให้ผมฟังว่า บริษัทที่เขาทำงานอยู่ไปซื้อหนี้เสียหรือหนี้ด้อยคุณภาพมาจากธนาคารแห่งหนึ่ง ลูกหนี้ที่ซื้อมาล็อตนั้นมีทั้งหมดประมาณ 2,000 ราย มียอดหนี้รวมกันประมาณ 400-500 ล้านบาท แต่บริษัทที่เขาทำงานอยู่ซื้อหนี้พวกนี้มาแค่ราคา 10 กว่าล้าน ถ้าเขาฟ้องลูกหนี้ล็อตนั้นหมดทุกคนแล้วชนะคดีก็จะได้กำไรประมาณ 400-500 ล้านบาท เพราะลงทุนไปแค่ 10 กว่าล้าน และถ้าชนะคดีแค่ครึ่งเดียวของล็อตนั้น บริษัทที่เพื่อนผมทำงานอยู่ก็ยังได้กำไรมากกว่า 200 ล้านบาท สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเกี่ยวกับปัญหาอีกปัญหาหนึ่ง ซึ่งเป็นปัญหาที่เข้ามารุมเร้าจนสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนจำนวนไม่น้อย ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดเคยเจอปัญหาในลักษณะเช่นนี้ไหมครับ สมมุติว่าเราเคยเป็นหนี้สินอยู่กับสถาบันการเงิน หรือสถานประกอบการแห่งใดแห่งหนึ่ง แต่ว่าหนี้สินดังกล่าวมันเกิดขึ้นมานานหลายปีแล้ว จนเราแทบจะจำไม่ได้เลยว่าได้ชำระหนี้ครั้งสุดท้ายให้กับเจ้าหนี้เหล่านั้นไปเมื่อไหร่ และหนี้ที่เหลือนั้นยังมีอีกมากน้อยแค่ไหน ซึ่งพอนานเข้าเจ้าหนี้เหล่านั้นก็เงียบหายไป ไม่ได้มาทวงถามหรือฟ้องร้องดำเนินคดีอะไรกับเรา แต่ปรากฏว่าอยู่มาวันดีคืนดี ได้มีบริษัทอะไรก็ไม่รู้ ส่งจดหมายมาถึงเราบอกกับเราว่า เขาได้รับโอนสิทธิเรียกร้องมาจากเจ้าหนี้เดิมของเรา และบอกให้เราชำระหนี้ให้กับเขาแทนเจ้าหนี้คนเดิม และที่ยิ่งร้ายไปกว่านั้นก็คือ ยอดหนี้ที่เขาบอกให้เราชดใช้ให้กับเขามันเพิ่มพูนขึ้นจากเดิมอย่างน่าใจหาย เพราะว่าบริษัทพวกนี้อ้างว่าเราค้างชำระหนี้เจ้าหนี้เดิมเป็นระยะเวลานานหลายปีมาก ดอกเบี้ยและเบี้ยปรับจึงเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ บางรายเป็นหนี้แค่หมื่นกว่าบาท แต่ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเป็นแสน และพอเราไม่ยอมชำระเงินให้กับบริษัทพวกนี้ บริษัทพวกนี้ก็จะยื่นฟ้องเราจะเอาเงินจากเราให้ได้ ครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดเคยเจอปัญหาแบบนี้ หรือมีญาติพี่น้องหรือคนที่ท่านรู้จักเคยเจอปัญหาแบบนี้ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีต่อสู้คดีกับบริษัทเหล่านี้ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าการต่อสู้คดีกับบริษัทพวกที่อ้างว่า ได้รับโอนสิทธิเรียกร้องมาจากเจ้าหนี้เดิมเหล่านี้ มันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆ และก็มีโอกาสที่จะชนะคดีสูงมากด้วย ชนะคดีแบบชนิดที่ว่าศาลพิพากษายกฟ้อง โดยที่ไม่ต้องชดใช้เงินให้กับบริษัทพวกนี้เลยแม้แต่บาทเดียว และก็ยังทำให้หนี้สินต่างๆ ระหว่างท่านกับเจ้าหนี้คนเดิมระงับดับสิ้นลงไปด้วย แต่ก่อนอื่นผมต้องขออธิบายให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ได้รู้ถึงที่มาที่ไปของพวกบริษัทที่อ้างว่า ได้รับโอนสิทธิมาจากเจ้าหนี้เดิม พวกนี้เสียก่อนนะครับ ความจริงแล้วบริษัทเหล่านี้ก็คือบริษัทที่ทำธุรกิจแสวงหากำไร โดยใช้วิธีไปซื้อหนี้เสียหรือหนี้ด้อยคุณภาพ มาจากสถาบันการเงิน หรือสถานประกอบการต่างๆ เพื่อจะนำคดีมายื่นฟ้องลูกหนี้ ของสถาบันการเงินเหล่านั้นซะเอง ซึ่งการไปซื้อหนี้เสียหรือหนี้ด้อยคุณภาพ มาจากสถาบันการเงิน บริษัทพวกนี้ก็จะซื้อมาในราคาถูกมากๆ แต่สามารถเรียกร้องหรือฟ้องร้องให้ลูกหนี้ชำระหนี้ ในแต่ละรายตามที่พวกเขาซื้อมา เพื่อให้ชดใช้เงินให้กับบริษัทพวกนี้เป็นจำนวนสูงมากๆ สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะว่าบรรดาลูกหนี้ที่บริษัทพวกนี้ไปซื้อหนี้มา ส่วนใหญ่จะเป็นลูกหนี้ที่ค้างชำระหนี้มาเป็นเวลานานแล้ว บางรายค้างชำระหนี้มาเป็นเวลานานกว่า 10 ปี จึงทำให้ดอกเบี้ยและเบี้ยปรับต่างๆ เกิดขึ้นอย่างมากมาย หนี้เสียหรือหนี้ด้อยคุณภาพที่บริษัทพวกนี้ไปซื้อมา ก็จะมีทั้งหนี้ที่เกิดจากการกู้ยืมเงิน หนี้บัตรเครดิต และหนี้ที่เกิดจากการทำสัญญาเช่าซื้อรถหรือผ่อนสินค้าต่างๆ ที่ผมบอกว่าบริษัทพวกนี้จะไปซื้อหนี้เสียหรือหนี้ด้อยคุณภาพมาในราคาถูกๆ ก็หมายความว่าหนี้ที่บริษัทพวกนี้ไปซื้อมา ส่วนใหญ่จะเป็นหนี้ที่ลูกหนี้ค้างชำระหนี้แค่เพียงเล็กน้อย เจ้าหนี้เดิมก็เลยไม่ฟ้อง เพราะว่าฟ้องไปก็ไม่คุ้มกับค่าใช้จ่ายค่าทนายความ หรือบางทีก็เป็นหนี้ที่เจ้าหนี้ปล่อยไว้เอาไว้นานจนขาดอายุความไปแล้ว หรือเป็นหนี้ที่มีเอกสารหลักฐานไม่ครบถ้วน หรือเอกสารบางอย่างได้สูญหายไป ทำให้เจ้าหนี้คนเดิมไม่ได้ยื่นฟ้องลูกหนี้เหล่านั้น เนื่องจากเกรงว่าจะแพ้คดี เวลาบริษัทพวกนี้ไปซื้อหนี้เหล่านี้มา เพื่อจะเอามายื่นฟ้องคดีเอง เจ้าหนี้เดิมก็จะขายให้ในราคาถูกๆ เคยมีเพื่อนที่เป็นทนายความของผมคนหนึ่งเล่าให้ผมฟังว่า บริษัทที่เขาทำงานอยู่ไปซื้อหนี้เสียหรือหนี้ด้อยคุณภาพมาจากธนาคารแห่งหนึ่ง ลูกหนี้ที่ซื้อมาล็อตนั้นมีทั้งหมดประมาณ 2,000 ราย มียอดหนี้รวมกันประมาณ 400-500 ล้านบาท แต่บริษัทที่เขาทำงานอยู่ซื้อหนี้พวกนี้มาแค่ราคา 10 กว่าล้าน ถ้าเขาฟ้องลูกหนี้ล็อตที่ซื้อมานั้นทั้งหมดแล้วชนะทุกราย ก็จะได้กำไรประมาณ 400-500 ล้านบาท เพราะลงทุนไปแค่ 10 กว่าล้าน แต่ถ้าชนะคดีแค่ครึ่งเดียวของล็อตนั้น บริษัทที่เพื่อนผมทำงานอยู่ก็ยังได้กำไรมากกว่า 200 ล้านบาท ผมฟังแล้วก็ยังตกใจ นี่แหละครับจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ปัจจุบัน มีบริษัทที่ทำธุรกิจแบบนี้เกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก เพราะว่าทำแล้วมันได้กำไรเป็นกอบเป็นกำ ได้กำไรเป็นร้อยๆเท่า และที่สำคัญเวลายื่นฟ้องลูกหนี้แล้ว ส่วนใหญ่บริษัทพวกนี้ก็จะชนะคดี เพราะอะไรทราบไหมครับ เป็นเพราะว่าลูกหนี้ส่วนใหญ่จะไม่ไปต่อสู้คดี ไม่รู้กฎหมาย ไม่มีเงินจะจ้างทนายความ สุดท้ายก็เลยยอมปล่อยให้ศาลพิพากษาคดีไปฝ่ายเดียว และนอกจากนี้ก็ยังมีลูกหนี้อีกเป็นจำนวนมาก ที่เกิดความกลัวหลังจากที่ถูกบริษัทพวกนี้ยื่นฟ้อง เลยไปทำสัญญาประนีประนอมยอมความ ยอมผ่อนชำระหนี้ให้กับบริษัทพวกนี้ ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดที่เคยเป็นหนี้กับสถาบันการเงิน หรือสถานประกอบการแห่งใดสักแห่งหนึ่ง ซึ่งมานานมากแล้ว และต่อมาปรากฏว่ามีพวกบริษัทที่ชอบไปซื้อหนี้เสียหรือหนี้ด้อยคุณภาพ เพื่อจะมาฟ้องคดีเอง ได้ไปซื้อหนี้ของท่านมาจากเจ้าหนี้เดิม แล้วมายื่นฟ้องท่าน เพื่อให้ท่านชำระหนี้ให้กับเขาแทนเจ้าหนี้คนเดิม ถ้าท่านจะต่อสู้คดี ผมแนะนำให้ท่านต่อสู้คดีแบบนี้ครับ และสู้แค่ประเด็นเดียวก็เพียงพอแล้ว ประเด็นที่จะให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้คดีก็คือ ให้ยื่นคำให้การต่อสู้คดีว่า ธนาคารหรือบริษัทจุดจุดจุดที่เป็นเจ้าหนี้เดิมของท่าน ไม่ได้โอนสิทธิเรียกร้องที่มีต่อจำเลยให้กับโจทก์ เอกสารที่เป็นสัญญาโอนสิทธิเรียกร้องที่โจทก์นำมาใช้อ้างเป็นพยานหลักฐาน ไม่สามารถรับฟังเป็นพยานหลักฐานได้ เนื่องจากเป็นเพียงสำเนาเอกสาร ไม่ใช่ต้นฉบับเอกสาร จำเลยคัดค้านและไม่ยอมรับว่าสำเนาเอกสารดังกล่าวถูกต้อง ดังนั้นเมื่อสัญญาโอนสิทธิเรียกร้อง เป็นสัญญาที่กฎหมายบังคับให้ต้องมีเอกสารมาแสดง เมื่อโจทก์ไม่มีต้นฉบับสัญญาโอนสิทธิเรียกร้องมาใช้อ้างอิงเป็นพยานหลักฐาน พยานหลักฐานของโจทก์จึงไม่อาจรับฟังได้ว่า โจทก์ได้รับโอนสิทธิเรียกร้องที่มีต่อจำเลยมาจากธนาคารหรือบริษัทจุดจุดจุด ขอให้ยกฟ้อง คำให้การต่อสู้คดีมีเพียงแค่นี้เองครับ จบแล้วครับ ส่วนชื่อธนาคารหรือชื่อบริษัทที่ท่านเคยเป็นลูกหนี้ที่ผมพูดคำว่าจุดจุดจุดก็ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปปรับเปลี่ยนเองนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ไม่มีความรู้ทางกฎหมาย ให้สู้คดีในประเด็นที่ผมบอกเพียงแค่ประเด็นเดียวก็พอแล้ว แค่นี้ท่านก็มีโอกาสที่จะชนะคดีมากแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรู้ไหมครับว่าเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าบริษัทเวลาบริษัทพวกนี้ไปซื้อหนี้เสียมา เขาจะซื้อขายลูกหนี้กันเป็นล็อตใหญ่ๆที่มีรายชื่อลูกหนี้เป็นร้อยเป็นพันราย ไม่ใช่เป็นการซื้อขายลูกหนี้แยกเป็นรายๆไป แต่เวลาทำสัญญาซื้อขายหนี้หรือที่เรียกว่าสัญญาโอนสิทธิเรียกร้อง พวกธนาคารหรือบริษัทสถาบันการเงินที่เขาขายหนี้ให้ เขาจะทำสัญญาที่เป็นต้นฉบับเพียงแค่2ฉบับ ฝ่ายที่ขายเก็บไว้1ฉบับ ฝ่ายที่ซื้อเก็บไว้1ฉบับ จึงทำให้บริษัทที่ไปซื้อหนี้เสียมามีต้นฉบับสัญญาโอนสิทธิเรียกร้องแค่เพียงฉบับเดียว แต่มีรายชื่อคนที่เป็นลูกหนี้เป็นพันๆคน บริษัทพวกนี้จึงหวงแหนต้นฉบับสัญญาโอนสิทธิเรียกร้องเป็นอย่างมาก เพราะว่าสัญญาดังกล่าวเป็นเหมือนขุมทรัพย์ของพวกเขา เวลาให้ทนายแต่ละคนแยกย้ายกันไปฟ้องลูกหนี้ตามจังหวัดต่างๆ บริษัทพวกนี้ก็จะไม่ยอมให้ต้นฉบับเอกสารไป แต่จะให้สำเนาไปแทน ซึ่งส่วนมากก็จะไม่มีจำเลยหรือลูกหนี้คนไหนต่อสู้คดีอย่างที่ผมแนะนำให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เมื่อลูกหนี้เขาไม่เข้าไปต่อสู้คดีศาลก็จะยอมรับฟังสำเนาเอกสารเป็นพยานหลักฐานได้ เพราะถือว่าจำเลยได้รับหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องแล้วแต่ไม่คัดค้านและไม่เข้ามาต่อสู้คดี ผมจึงค่อนข้างมั่นใจว่า ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังต่อสู้คดีอย่างที่ผมแนะนำท่านก็จะมีโอกาสชนะคดีสูงมาก ความจริงแล้วการต่อสู้คดีกับพวกบริษัทที่ไปซื้อหนี้เสียมาฟ้อง ยังมีอีกตั้งหลายประเด็นที่สามารถยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้กับบริษัทเหล่านี้ได้ และก็เป็นประเด็นที่จะทำให้ชนะคดีได้ด้วย เช่นการยกประเด็นเรื่องคดีขาดอายุความขึ้นต่อสู้ หรือเอกสารสำคัญที่เป็นสัญญาบางฉบับ ที่บริษัทเหล่านี้ไม่มีมาแสดงต่อศาลเนื่องจากอาจจะสูญหายไปนานแล้ว แต่ผมกลัวว่าถ้าแนะนำไปท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจะไม่เข้าใจ แล้วจะรู้สึกว่ามันยาวเกินไปจนไม่อยากจะเข้าไปต่อสู้คดีด้วยตนเอง ผมจึงเลือกที่จะแนะนำวิธีการต่อสู้คดีเพียงแค่นี้ก่อน ส่วนวิธีการทำคำให้การต่อสู้คดีในศาลโดยไม่ต้องจ้างทนายความ และไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ ผมเคยแนะนำเอาไว้แล้วใน EP 1 ก็ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังลองเข้าไปดูและไปทำตามวิธีที่ผมแนะนำได้เลยครับ มันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆ และก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลย ครับสำหรับ EP นี้ผมคงต้องขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฟังแล้วเห็นว่าคำแนะนำเกี่ยวกับการใช้ข้อกฎหมายของผมมีประโยชน์กับท่าน หรือน่าจะมีประโยชน์กับคนที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรู้จัก ก็ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังช่วยกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe หรือกดกระดิ่ง ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปวิดีโอใหม่ๆที่เป็นประโยชน์มาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับฟังกันอีกนะครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมีคำติชม หรือมีคำแนะนำอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ